สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แห่ชมอดีตพระเอกดังผันตัว เป็นพนักงานขายตั๋ว BTS เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮากันยกใหญ่เลยค่ะ กับเรื่องราวของ อู๋นิติธร อดีตนักแสดงหนุ่มหล่อที่เคยรับบทเป็น ผีเป่าในซีรีส์ Y Destiny ที่ครั้งนี้กลับมาในลุคใหม่ไม่คุ้นตา เพราะเขาไม่ได้มาเป็นดาราหน้าจอแล้ว แต่สวมบทพนักงานขายตั๋วรถไฟฟ้า BTS เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาบัญชี TikTok แบ็คเอ็กกิน ได้โพสต์คลิปสุดน่ารักที่ทำเอาโซเชียลสะเทือน โดยในคลิปสาวน้อยผู้ใช้งาน TikTok นี้ ได้บันทึกความประทับใจขณะที่เธอมาซื้อตั๋วรถไฟฟ้าที่สถานีสยามเพื่อไปลงสถานีอุดมสุข แล้วดันไปเจอกับพนักงานขายตั๋วที่หล่อเหลา แถมยังเคยเป็นดารามาก่อน ทำเอาเธอใจเต้นแรงสุดๆ และถึงกับขอให้พี่พนักงานโบกมือให้กล้อง ซึ่งพนักงานก็โบกมือให้ด้วยท่าทางสุดน่ารัก และแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่การโปรโมทหรือคอนเทนต์สร้างกระแสอะไร เพราะมีหลายคนยืนยันว่าเคยเห็น อู๋นิติธรทำงานที่จุดขายตั๋วจริงๆนับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายคนในการทำงานหาเลี้ยงชีพเพิ่มเติม แม้จะเคยมีชื่อเสียงจากวงการบันเทิงมาก่อน แต่น้องอู๋ก็ไม่อายที่จะกลับมาทำงานอย่างขยันขันแข็ง งานนี้คงต้องบอกว่า อู๋นอกจากจะมีหน้าตาหล่อเหลาแล้ว ยังมีความพยายามและทัศนคติที่น่ายกย่องจริงๆ